ครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง Palm IQ แล้ววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปซื้อ ของที่ต้องจำเป็นต้องใช้ในการอัดคลิปวิดีโอเลยนะครับ เนี่ยอันดับแรกเลยที่ผมต้องการซื้อก็คือไม้กันสั่นเวลาเราถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยครับ มันจำเป็นต้องใช้มากๆเลย แล้ว และอีกหลายๆอย่างเลยที่ผมจะต้องซื้อ ผมต้องไปถามที่ร้าน เพื่อขอคำปรึกษา ในการ ถ่ายคลิปวิดีโอว่าผมต้องใช้อะไรบ้างครับ และที่นั้นที่ผมจะไปนะครับ วันนี้ก็คือตึกคอมพัทยานะครับ มาครับเพื่อนๆ เราจะไปกันเลยครับ วันนี้ตึกคอมพัทยา ไปไปถึงนู่นแล้วเรา ไปหากัน นี่นะครับกำลังเดินไป ตึกคอมตึกคอม อ่า นี่ครับบรรยากาศของตึกคอมก็เป็นแบบนี้ บรรยากาศ อาจจะไปถ่ายดูที่ร้านเลยนะครับ แล้วมันก็จะมีไมค์อีกนะครับ ผมก็ ลองเช็คราคาดูก่อนว่าราคามัน ไหวไหม เนี่ยครับทุกคนนี่ครับเอาประกอบการทำวิดีโอ
แล้วก็มีแบบนี้ด้วยใช่ไหมแบบเป็นสายปิดตรงนี้เหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะอันนี้เป็นสาย
ไม่ไม่เป็นไร
ราคาราคาประมาณเท่าไหร่
ถ้าแบบนี้ถ้าแบบนี้พี่ใช้ iPhone สิบเอ็ดต้องใช้อะแดปเตอร์ด้วย
มีอะแดปเตอร์
อ่าโอเค
ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่
ถ้าตัวนี้เป็นงานแท้นะตัวนี้จะอยู่หกร้อยเก้าสิบ
ครับ
ใช่เป็นสาย
อันนี้เป็นบลูทูธเหรอคะที่พี่จับอยู่
ไม่เป็น
ใช่มันเป็น wireless
ไวเลสไวเลส
มันไม่ต่อบลูทูธแต่ต่อ wireless เพราะว่ามันต้องต่อกับเครื่องชาร์จโทรศัพท์เหมือนกันใช่ครับ
ใช่ แต่ว่ามัน wireless ไงอันนี้เป็นสายธรรมดา
แต่ว่าก็คือมันจะมี
ใช่
มันจะมีสองชุดก็คือติดไว้กับตัวเราหนึ่งติดไว้กับโทรศัพท์หนึ่ง
แล้วเก็บไว้เข้ากับโทรศัพท์เลย
แต่ที่เขาใช้อ่ะ
ใช่ครับก็คือไม่ต้องมีสายพ่วง
แบบลงกลางอย่างนี้
ใช่ เนี่ยมันจะเป็น
อันนี้คือปกติเลย
มันจะเป็นสองอย่าง
ครับ
หนึ่ง
ไม่ปกติ
หนึ่งก็คือติดไว้กับโทรศัพท์หนึ่งก็คือติดไว้กับตัว ใช่
ครับ นี่นะครับทุกคนทุกคนเดี๋ยววันนี้เรากลับไปรีวิวที่บ้านกันนะครับ ว่ามันจะใช้ดียังไง ไป นี่แหละครับเพื่อนๆ ผมหลังจากกลับมาจากตึกคอมนะครับ ผมก็ได้สิ่งนี้มาสิ่งเดียว เพราะว่างบไม่พอครับ เนี่ยครับ มันเป็นขาจับกล้องกันสั่น แต่ว่าก็ ก็ของเกรด เอ ครับ ไม่ดีมาก ไม่แย่มากครับ ปรับได้ความยาว แล้วก็สามารถกดปุ่มถ่ายเองได้ด้วย นี่นะครับ แล้วเปิดตรงนี้ แล้วก็ล็อกแบบนี้ มีหลายขั้นตอนมากเลยครับ คุณผู้ชม เพื่อนๆ แล้วเราก็ล็อกใช่ไหมครับ แล้วเราก็สมมุติว่าเราจะถ่ายใช่ไหม เราก็แค่แกะแล้วก็ใส่โทรศัพท์ใส่แบบนี้นะครับ ชวบมันก็จะเป็นฟิลแบบนี้ แต่เราก็มันสามารถเปิดเพื่อ เพื่อกันการกันสั่นได้นะครับ มันใช้ได้จริง แล้วก็ถ่ายวิดีโอนี่ฮะคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่โคตรเจ๋งนะครับ นี่ก็อยู่ในราคาไม่แพงแล้วก็แพงกลางๆครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ทำให้ผมหมดงบไปเลยทีเดียว มันก็ใช้ดีนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้า ผมจะใช้อันเนี้ยเป็นตัวถ่ายของผมเอง แล้วเราจะมาดูกันว่ามันจะดีขนาดไหนครับคุณผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็จะมาเจอผมใหม่ใน อี พี หน้า ว่าผมจะทำอะไรต่อ ไว้โปรดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ
Can we cuddle closer now? Like cats do meow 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 meow. Wear your heart out on my sleeve, close to you is where I'll be. Live the dream of fantasy, to be loving you, baby. You say you love me, I say meow meow meow. Yeah.
Yeah. Girl, it's gonna be like ride or die, baby. Say good vibes only, everywhere I go. Let's kick it, girl, you my kitty dough. Take you places never been before. Don't worry, baby, let's take it slow. Hold my hand and get ready to go. Oh, girl, you're the cat, and let me take you out. We be like Tom and Jerry, let's go round and round. Girl, don't be afraid to hold my hand.
You gon' be like cats meow meow meow. Say you made my heart go boom boom pow. Marco Polo, we up in the stars now.
Can we cuddle closer now? Like I still remember your heart out of my sleeve.